ใส่สะโพกหน่อย
เอามาเราก็จอดไปตรงนี้ก่อนเราจอดไปตรงนี้ก่อน
ใส่สะโพกหน่อย
เต้นนะอย่างนี้
ใส่สะโพกหน่อยลูก
โยเต้นดิโยเต้นดิ
ตาย พาน้องเต้นหน่อยลูก
โยเต้นเป็นไหมเอา ได้
พาน้องเต้นหน่อย
โอ้ยยืนก็อยู่แล้ว ยืนกันยังว่าได้แข็งปานไหน
โอ้ย
ยัง
ลีลาลีลาขนาดเลย
ยัง
ของพ่อนี่มันทำงานอยู่วันนี้
เออ
โอ้บ่รู้เด้อ
โอ้
โอ้
เอายืนขึ้นลูกยืนขึ้นเต้นลูกขึ้นเต้น
อย่าพาน้องกระโดด อย่าพาน้องกระโดดนี่กันนี่กัน
ใส่เอวใส่เอวแล้ว
ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย
อยากเบิ่งพี่เขาว่าเต้นนะใด
อ่า
ดูน้องใส่สะโพกนะดอกแดกดอกแดกนะ ดอกแดกดอกแดกนะ
แห้งตัวน้อยๆซะอีก
ดอกแดกดอกแดกใส่สะโพกดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดก
จักอยากมือจักอยากเอว
เอา
เอาแผ่นกระตุกแผ่นกระตุก
นะลูกอย่าทำน้องได้อย่าทำน้องลูกอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
พี่น้อง
อ่ะยืนห่างพี่หน่อยลูกยืนห่างพี่หน่อย
อันกิโลอะไร
เต้นลูกเต้นนะใส่เอวด้วย
เอาใส่เอวแล้วใส่เอวแล้ว
ใส่เอวหน่อย
ใส่เอวด้วย
เมื่อยเหรอบ่ เหนื่อยนั่นเหรอคะ
ขาดช่วงประมาณ
โอ้
ดักแดก
เบิ่งดูหาเบิ่งดูนะ เบิ่งดูนางเอียเจ้าข้าวใดนี่ ร้านอิตาลีก่อนธรรมดาเด้อ
ร้านคุณปู่ ได้ใจคุณปู่บ่ลูกบ่
อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อยลูกใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
ตึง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  อะไรนะ ใส่เอวหน่อย
ใส่เอวด้วยใส่เอวด้วยลูกใส่เอวด้วย
อ่ะพี่เจโน่พาน้องใส่เอวหน่อยจับสะโพกนี่ใส่ เอียงไปเอียงมาน่ะลูก
ใส่เอวลูกใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
งงงง
ใส่เอวนี่ลูกเอา
ลูกใส่เอวด้วย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยแล้วเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแล้ว
แล้ว เมื่อยแล้ว
เมื่อย
เกา